วิธีแก้ปัญหาการออกกล้องแม้ว่าคุณจะมีอุปกรณ์ไม่ครบ หากคุณคือคนหนึ่งที่บอกว่าอุปกรณ์ไม่ครบยังไม่สามารถที่จะทำไลฟ์สดได้ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ แม่ค้าออนไลน์หลายๆคนรู้แหละค่ะว่าต้องออกมาอยู่หน้ากล้องต้องออกมาทำวิดีโอนะต้องออกมาทำไลฟ์สดนะเพื่อยืนยันตัวตนนะเพื่อทำให้คนรู้จักนะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นเชื่อถือให้กับตัวเองและแบรนด์สินค้า อุปกรณ์อะไรที่จำเป็นในการทำไลฟ์สดล่ะคะสิ่งที่จำเป็นหลักๆเลย นั่นก็คือโทรศัพท์มือถือ ไมค์ หรือแม้กระทั่งหูฟังเราก็ได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นขาตั้งกล้อง หรือว่าไฟมีไฟ ring light ไฟ softbox หรือแม้กระทั่งไฟบ้านของเราก็ใช้ได้นะคะแล้ววันนี้คุณลองสำรวจรอบตัวคุณก่อนสิคะว่าคุณสามารถจะใช้ทรัพยากรในสิ่งที่คุณมีนะคะมันสามารถที่จะใช้ทดแทนสิ่งที่คุณจำเป็นต้องซื้อได้ไหม วันนี้คุณเพิ่งจะเริ่มต้นใหม่ หลายๆอย่างคุณอาจจะเอามาอ้างคุณอาจจะมาบอกว่ามันไม่มีอย่างนั้นไม่มีอย่างนี้แต่ความจริงแล้วอ่ะคุณแค่นำมาอ้างเท่านั้นเองค่ะเพราะคุณยังกลัวอยู่ใช่ไหมล่ะลึกๆในใจของคุณน่ะคุณกลัวกล้องไงคุณไม่กล้าไงคุณไม่เชื่อมั่นในตัวเองคุณคิดว่าคุณยังทำไม่ได้คุณก็เลยต้องใช้อุปกรณ์มาเป็นข้ออ้าง ยกตัวอย่างเช่นลูกศิษย์ของนุ้ยนะคะ2คนหลังจากที่เรียนคอร์สพี่เลี้ยงหน้ากล้องไปแล้วแล้วต้องออกมาปฏิบัติจริง เขารู้แล้วแหละว่าอุปกรณ์ต้องมีอะไรบ้างเขาก็เลยมาบอกว่าบางอย่างก็สั่งไปแล้วนะคะแต่ยังมาไม่ถึงค่ะ คงต้องรอให้อุปกรณ์ครบก่อนแล้วถึงจะได้ลงมือทำค่ะแต่อีกคนนึงเขาก็ถามว่าตอนนี้ขาตั้งกล้องไม่มีสามารถที่จะใช้เป็นหนังสือหรือว่าใช้กล่องวางเทินแทนก่อนได้ไหมคะเพื่อให้กล้องตั้งอยู่ในระดับที่ควรที่จะทำทำไมไม่มีใช้หูฟังแทนได้ไหมคะ หรือว่าพูดใกล้ๆกล้องใช้น้ำหนักของเสียงให้มากกว่าเดิมพอจะได้ไหมคะครู ตอนนี้ยังไม่ได้สั่งไฟมาเลยค่ะแต่ว่าสามารถใช้ไฟที่บ้านแทนได้ไหมคะจาก2เคสนี้ใครที่จะได้เริ่มต้นไลฟ์สดก่อนกันคะช่วยพิมพ์คอมเมนต์ใต้โพสต์ให้นุ้ยด้วยค่ะ1หรือ2ที่จะได้เริ่มต้นก่อนกันความจริงแล้วมันขึ้นอยู่กับใจของคุณมากกว่าค่ะ คุณคิดว่าจริงไหมล่ะคะคำว่าไม่ครบคำว่าไม่พร้อมมันไม่มีอยู่จริงหรอกค่ะถ้าหากสภาวะใจของคุณมันไม่พร้อมจริงๆนั่นค่ะคือสิ่งที่ไม่พร้อม เพราะถ้าหากวันนี้คุณตัดสินใจที่ชัดเจนคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนเท่ากับคุณได้ก้าวขึ้นบันไดขั้นหนึ่งแล้วโดยที่คุณยังมองไม่เห็นเลยค่ะว่าบันไดนั้นมีระยะทางยาวไกลแค่ไหน อย่าให้คำว่าไม่มีคำว่าไม่พร้อมมาขัดขวางชีวิตคุณเลยค่ะแต่จงลงมือทำตั้งแต่ยังที่ไม่พร้อม หากคุณอยากได้รับสาระดีๆแนวคิดดีๆและกำลังใจดีๆแบบนี้ในทุกๆวัน อย่าลืมกดติดตามเพจครูพี่นุ้ยไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะครูพี่นุ้ย OnlineMediaExpert บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ